หน่วยที่สิบเอ็ด คัปปลิง บทนำ คัปปลิงคือข้อต่อระหว่างพัดสองเพลามีหน้าที่เป็นข้อต่อระหว่างเพลาทั้งสองเข้าด้วยกันเพื่อส่งกำลังโดยจะส่งถ่ายทำหลังการหมุนจากเพลามอเตอร์เพลาขับไปยังเพลางานเพลาตาม สรุปว่าคัปปลิงมีหน้าที่ดังนี้ ใช้สำหรับต่อเพลาเช่น เพลาของมอเตอร์กับเพลาของเครื่องสูบน้ำ ส่งถ่ายแรงบิดที่เกิดจากเพลาขับไปยังเพลาตาม ลดการสั่นสะเทือนหรือการกระดุกในการส่งกำลังจากเพลาขับไปยังเพลาตาม ป้องกันการใช้งานเกินกำลังของเพลา ชนิดของคัปปลิง การแบ่งชนิดของคัปปลิงสามารถที่จะแบ่งได้ตามลักษณะการใช้งานได้สองประเภทคือ หนึ่ง คัปปลิงแบบต่อตายต่อตัวหรือแบบแข็งเกร็ง โดยที่คัปปลิงแบบต่อตายตัวหรือแบบแข็งเกร็งนี้ เมื่อต่อเข้าที่แล้วเพลานั้นจะขยับจากกันไม่ได้ เลยจึงทำการใช้คัปปลิงชนิดนี้เหมาะกับงานที่มีภาระงานสูง ซึ่งสามารถแบ่งได้อีกสองประเภทดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง คัปปลิงแบบฝาประกบมาตรฐานเป็นการยึดเพลาทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกัน โดยใช้สกรูบีบอัดแผ่นประกบกันทั้งสองตัวซึ่งการส่งถ่ายแรงส่วนใหญ่จะเกิดบริเวณบีบอัดของแรงสูงสกรูดังรูปที่ สิบเอ็ดจุดสอง การใช้งานส่งถ่ายกำลังน้อยๆหรือที่มีความเร็วรอบต่ำในลักษณะปราศจากการกระแทกซึ่งถ้าต้องการให้การหมุนที่มั่นคงยิ่งขึ้นจะใส่ดื่มเข้าไป ข้อดีมีชิ้นส่วนน้อย ถอดประกอบง่าย มีโครงสร้างง่ายๆ ข้อเสียจะเกิดการไม่สมดุลทางน้ำหนักใช้กับความเร็วรอบต่ำ ข้อจำกัดในการประกอบเพลาทั้งสองตัวต่อให้ศูนย์กันอยู่ในแนวเดียวกันและไม่ต้องการเลื่อนเพลาในแนวแกนและคัปปลิงด้วยทั้งสองอัดเพลาทั้งสอง ลูกเบี้ยว แบบจานหรือแบบแผ่น หนึ่ง ลูกเบี้ยวรัศมี เป็นลูกเบี้ยวที่นิยมใช้มากที่สุด มีลักษณะเป็นจานหรือแผ่น มีเพลาหมุนสวมอยู่กับลูกเบี้ยว โดยทั่วไปจะอยู่ในลักษณะยื่นศูนย์ โดยแบ่งเป็นสามชนิดดังนี้ ชนิดเอ็นหรือลาย คือเพลากลางจะอยู่ตรงเส้นศูนย์กลางเดียวกันกับตัวตาม สองชนิด คือเพลากลางจะอยู่ยื่นศูนย์กับตัวตาม ชนิดคือเพลากลางและตัวตามจะอยู่ห่างกันโดยมีเดือยหรือแกนส่งกำลังการเคลื่อนที่อีกครั้งหนึ่ง ชนิดของคัปปลิง การแบ่งชนิดของคัปปลิงสามารถที่จะแบ่งได้ตามลักษณะการใช้งานได้สองประเภทคือ หนึ่ง คัปปลิงแบบต่อตัวตายหรือแบบแข็งเกร็ง โดยที่คัปปลิงแบบต่อตัวตายหรือแบบแข็งเกร็งนี้ เมื่อต่อเข้ากันแล้วจะขยับไม่ได้ โดยจึงใช้คัปปลิงชนิดนี้เหมาะกับงานที่มีภาระสูงสุดแบ่งได้สองประเภทดังนี้ หนึ่งจุดสอง คัปปลิงแบบหน้าแปนมาตรฐาน เป็นการยึดเพลาโดยประกอบด้วยหน้าแปนสองชิ้นที่สวมอยู่กับเพลา และมีสกรูสำหรับยึดเข้าด้วยกัน ที่จะสามารถประกอบได้ศูนย์โดยทำเป็นร่องบาก หรือใส่แหวนนำศูนย์ดังรูปที่ สิบเอ็ดจุดสาม การใช้งานต่อเพลาส่งกำลังหรือต่อกับเพลาที่ขับเฟืองซึ่งระยะห่างปลายเพลาทั้งสองต้องคงที่หน้าแปนยึดติดกับเพลาด้วย สัมผัสทั้งสองยึดด้วยกันสลักเกลียวเจาะรูที่หน้าแปนของคัปปลิงต้องสวมเข้ากันดี ข้อดีมีโครงสร้างแบบง่ายๆและเมื่อประกอบแล้วเกิดความเที่ยงตรงของเพลาทั้งสองมาก ข้อเสียในการประกอบของเพลาสามารถเลื่อนขยับได้ตามแนวแกนเพียงอย่างเดียว ข้อจำกัดสามารถที่จะส่งกำลังได้มากและใช้รอบสูงได้บางกรณีเช่นจาก ห้า เค ดับเบิลยู จนถึง สองร้อย เค ดับเบิลยู ที่ หนึ่งพัน รอบทับนาที ชนิดของคัปปลิง สอง คัปปลิงแบบอ่อนตัว คัปปลิงแบบอ่อนตัวนี้จะใช้ต่อเพลาที่เบื้องแนวกันในลักษณะต่างๆ ดังรูปที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ซึ่งจะช่วยลดการกระดุกและการกระแทกจากแรงภายนอกที่ส่งผ่านมายังเพลาคัปปลิงแบบอ่อนตัว สามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภท คือ แนวเดียวกัน ขนานกันเยื้องแนว ทำมุมกัน สมมาตร เอ หรือ บี ทำมุมกันไม่สมมาตร เอ หรือ บี ทำมุมกันหรือเยื้องกันไม่สมมาตร ชนิดของคัปปลิง สองจุดหนึ่ง คัปปลิงแบบยาง คัปปลิงสามารถใช้งานกับที่เพลาเยื้องแนวได้เล็กน้อย แถมมีคุณสมบัติในการรับภาระและการกระแทกและสั่นสะเทือนได้รอบทิศทางรวมทั้งช่วยให้การเริ่มขับเคลื่อนนั้นมีความนิ่มนวลอีกด้วย ซึ่งสามารถจำแนกได้สามชนิด การใช้งานจากรูปที่ สิบเอ็ดจุดห้า จะเห็นได้ว่าคัปปลิงจำแนกได้สามชนิด โดยแต่ละชนิดนั้นใช้งานได้แตกต่างกันและชิ้นส่วนที่ทำจากยางของคัปปลิงทำจากชนิดยืดหยุ่นจึงมีผลทำให้คัปปลิงสามชนิดมีความยืดหยุ่นสูง ข้อดีใช้ส่งที่สมดุลได้ดี ขับเคลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวา ข้อเสียไม่สามารถถูกน้ำมันได้เพราะจะทำให้ลื่นไถล สองจุดสอง คัปปลิงแบบสปริง เป็นคัปปลิงกลุ่มหนึ่งที่ใช้อโลหะเป็นตัวชิ้นส่วนที่อ่อนตัว โดยจะเหมาะกับการใช้งานในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง ซึ่งจะทำให้ไม่มีระยะฟรีระหว่างการใช้งานดังรูปที่ สิบเอ็ดจุดหก การใช้งานเหมาะสมสำหรับการใช้งาน เบาถึงภาระหนัก และส่วนใหญ่จะสามารถหมุนไปได้สองทิศทาง ข้อดีสามารถส่งกำลังให้เพลาที่เยื้องศูนย์กันได้และมีการยืดหยุ่น ข้อเสียต้องมีการหล่อลื่นเป็นประจำ ข้อจำกัดในการประกอบเข้าในคัปปลิงจะต้องให้รับแรงอัดเล็กน้อยก่อนเสมอ ลูกเบี้ยวแบบจานหรือแบบแผ่น สอง ลูกเบี้ยวเชิงเส้น ลูกเบี้ยวชนิดนี้เป็นลูกเบี้ยวที่ไม่ได้หมุนรอบตัว แต่จะเคลื่อนที่ไปกลับตามทิศทางเพื่อทำหน้าที่ส่งกำลังให้ตัวตามเคลื่อนที่ขึ้นลงตามระยะสูงสุดหรือต่ำสุด ชนิดของคัปปลิง สองจุดสาม คัปปลิงสำหรับใช้งานพิเศษกับคัปปลิงที่ใช้สำหรับงานพิเศษนั้นถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานตามความจำเป็นที่ใช้งาน โดยสามารถจำแนกได้ดังนี้ สองจุดสามจุดหนึ่ง คัปปลิงนิรภัย เป็นคัปปลิงที่ใช้ป้องกันในการส่งกำลังระหว่างเพลาสองเพลาที่เกิดการทำงานเกินภาระโดยในตัวของคัปปลิงจะแตกหักกันจากความเสียหายแก่เพลา สองจุดสามจุดสอง คัปปลิงยูนิเวอร์แซล เป็นคัปปลิงที่ประกอบแล้วเพลาทั้งสองเยื้องศูนย์หรืออยู่ต่ำระยะกัน จึงเหมาะสำหรับใช้งานที่รับภาระหนักๆได้ และใช้กับเพลางานที่ยาวได้เช่นกัน โดยจะพบอยู่ช่วงรถยนต์ ซึ่งโดยสร้างและส่วนประกอบของคัปปลิงยูนิเวอร์แซล สองจุดสามจุดสาม คัปปลิงเมมเบรน เป็นคัปปลิงที่ทำงานในอุณหภูมิที่สูงได้ เพราะจะมีแผ่นเมมเบรนที่ทำจากเหล็กกล้าสปริงเป็นตัวยึดอยู่ และสามารถส่งถ่ายโมเมนต์ที่มีความเร็วรอบสูงได้มาก แต่จะไม่เหมาะกับชิ้นส่วนที่เลื่อนไปมา ด้วยเหตุนี้จึงไม่จำเป็นต้องมีการหล่อลื่น ซึ่งแสดงคัปปลิงเมมเบรน นอกจากคัปปลิงต่างๆที่ได้กล่าวมาจึงยังมีคัปปลิงสิ่งอื่นๆอีกมากมาย เหมาะสมกับการใช้งาน โดยจะต้องศึกษาวิธีการเลือกใช้งานตามคำแนะนำของบริษัทที่ผลิต ลูกเบี้ยวแบบทรงกระบอก หนึ่ง ลูกเบี้ยวซ้อนร่อง เป็นการซ้อนร่องที่ลูกเบี้ยวเพื่อให้การเคลื่อนที่ของตัวตามเดินทางไปในทิศทางที่ขึ้นและหรือทิศทางซ้ายขวาแล้วแต่การออกแบบการซ้อนร่องบนลูกเบี้ยวสามารถกระทำได้กับลูกเบี้ยวที่สวมอยู่กับเพลาได้ทันที ดังรูปที่ สิบจุดห้า หรือการซ้อนร่องสามารถกระทำได้บนแผ่นที่สวมอยู่บนเพลาก็ได้ สอง ลูกเบี้ยวปลายเพลาหรือลูกเบี้ยวขอบ เป็นลูกเบี้ยวที่มีลักษณะการเคลื่อนที่ของตัวตามคล้ายกับลูกเบี้ยวซ้อนร่องแต่ลูกเบี้ยวนี้จะอยู่ที่ขอบหรือปลายของเพลา การซ่อมแซมและบำรุงรักษาคัปปลิง ข้อพิจารณาในการซ่อมแซมและเปลี่ยนคัปปลิง เมื่อคัปปลิงใช้งานเป็นเวลานานหรือเกิดความเสียหายขึ้น จำเป็นอย่างยิ่งที่ช่างจะต้องศึกษาถึงวิธีการถอดประกอบซ่อมแซมและบำรุงรักษาให้เข้าใจ โดยในที่นี้จะแนะนำคัปปลิงที่นิยมใช้กันโดยทั่วๆไปเท่านั้น ที่ทำให้เกิดความสึกหรอของคัปปลิง อาจพอสรุปได้ดังนี้คือ แนวเพลาเยื้องศูนย์ ซึ่งอาจเกิดจากการติดตั้งไม่สามารถเช็คแนวศูนย์หรืออาจเกิดจากการขยับตัวของฐานรองรับเครื่องจักรแนว การสั่นสะเทือน ซึ่งในการสั่นสะเทือนของคัปปลิง เมื่อรวมกันกับเค้นในคัปปลิงก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียหายขึ้น การขยายตัวจากความร้อนในการปฏิบัติงานบางครั้งอาจเกิดจากความร้อนคัปปลิงจนเป็นสาเหตุให้คัปปลิงเสียหายขึ้น ดังนั้นควรมีวิธีที่ทำให้เครื่องจักรเดินในสภาพที่ปกติ ไม่ควรรับภาระมากเกินความจำเป็นเพื่อป้องกันความเสียหายก่อนที่จะศึกษาถอดประกอบซ่อมแซมบำรุงรักษาคัปปลิงก็ต้องให้หลักเกณฑ์ในการพิจารณาเปลี่ยนคัปปลิงใหม่เพื่อให้เหมาะสมดังนี้ ควรเปลี่ยนคัปปลิงให้เป็นชนิดเดียวกันเป็นชนิดที่ออกแบบมาเพื่อให้สามารถส่งถ่ายกำลังได้เท่ากัน กรณีคัปปลิงต่างชนิดกันสามารถเบี่ยงจากแนวมุมเอียงได้เท่ากัน การถอดประกอบคัปปลิง หนึ่ง การถอดประกอบคัปปลิงแบบหน้าแปลน ในการถอดคัปปลิงจะนำออกมาจากเพลาได้ก็ต่อเมื่อต้องมีช่องว่างที่ปลายของเพลาพอที่จะสอดผ่านคัปปลิงได้ ซึ่งสามารถกระทำได้ดังนี้ ก ตัดระบบจ่ายไฟฟ้าที่มีผลต่อระบบเสียก่อน ข ถอดสกรูที่จับยึดระหว่างคัปปลิง ค้านขับและต้านตาม หรือคลายดับคัปปลิงให้เพลาด้านหนึ่งหลวม ค หากเพลาที่จะถอดมีความยาวเกินไป ให้ใช้สลิงกองรับก่อนถอดคัปปลิง เพื่อป้องกันการคัดงอของเพลางอให้ทำรอยขีดหมายบริเวณตรงเพลาหลังหน้าแปลนเพื่อจะให้ใช้งานได้ง่าย ดังรูปที่ สิบสองจุดสิบสอง จ ถอดเพลาให้ห่างเพียงเล็กน้อยก็จะต้องถอดคัปปลิงได้ การซ่อมแซมและบำรุงรักษาคัปปลิง สอง การถอดประกอบคัปปลิงแบบฝาประกบ คัปปลิงแบบฝาประกบเป็นคัปปลิงที่วนใหญ่ประกอบเข้าที่แล้วจะไม่ค่อยมีการถอดออก แต่เมื่อเกิดการขัดข้องและจำเป็นจะต้องถอดข้อต่อออกจะต้องใช้ความระมัดระวังมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง และตรงบริเวณ เอ ดังรูปที่ สิบเอ็ดจุดสิบสาม เกิดช่องว่างขึ้นแล้วจะทำให้เกิดการแตกร้าวบริเวณสลักได้ สามารถแก้ปัญหาได้โดยใส่ตัวหมุน ไลน์เข้าไปยึดแล้วจึงขันยึด สาม การถอดประกอบคัปปลิงยูนิเวอร์แซล การถอดคัปปลิงยูนิเวอร์แซล สามารถกระทำได้ดังนี้ ก ทำความสะอาดทุกส่วน ข ถอดฝาปิด ทั้งสี่ด้าน ต้องระวังประเด็นด้วย ค ถอดบริงค์ด้านหนึ่งออก การซ่อมแซมและบำรุงรักษาคัปปลิง การ การประกบยูนิเวอร์แซล ในการประกบ ดังยูนิเวอร์แซล จะต้องประกอบกันสองคน โดยที่จะต้องทำความสะอาด ให้เรียบร้อยและปฏิบัติดังนี้ ก นำข้อต่อที่ซ่อมวางลงบนแท่นไม้ใช้เหล็กส่ง ที่ทำจาก โลหะอ่อน ค เคาะเบาๆที่สลัก ค ทำความสะอาดให้เรียบร้อยใส่ แหวนล็อกสกรูให้เรียบร้อย ง ตรวจเช็คดูข้อต่อสามารถใช้งาน ได้คล่องหรือไม่ ข้อผิดพลาดในการหล่อลื่นคัปปลิง ในการหล่อลื่นคัปปลิงนับว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องหมั่นตรวจสอบ เพราะหากไม่ได้รับการบำรุงรักษาที่ดี หรือเกิดความผิดพลาดขึ้น ก็จะส่งผลเสียหายต่อ ดับปลิงได้ โดยที่ข้อผิดพลาดอาจเกิดเนื่องจาก ก มีการบำรุงรักษาไม่เพียงพอ ข ใช้สารหล่อลื่นที่ไม่เหมาะสม เช่น การไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของบริษัทผู้ผลิต ค เกิดการเสื่อมสภาพของสารหล่อลื่นในคัปปลิง ทำให้สารหล่อลื่นนี้จะกลับเข้าไปไม่ได้ สามารถเข้าไป ได้จะต้องทำความสะอาดจุดเดิมโดยที่ไม่ให้อุดตัน